คนชอบเหรียญ ก็มาพบ กับไลฟ์สดช่องขายเหรียญ ชาแนล เช่นเคย ไลฟ์นี้ก็จะมาขายเหรียญเอียง รัชกาลที่สิบ รัชกาลที่เก้า รัชกาลที่สิบ รุ่นเก่า รุ่นใหม่ นะครับ ส่วนนะครับ คนชอบเหรียญแปลก หรือว่าคนชอบเหรียญเอียงนะครับ ช่องขายเหรียญ ชาแนล เหมาะที่สุด สำหรับท่านผู้ชม ที่ติดตามรับชม ติดตามแล้ว ชอบแล้ว อยากจะได้ นะครับ เอาไปเก็บ เอาไปสะสม หรือว่าเอาไปแบ่งปันต่อในกลุ่ม ก็ติดต่อสอบถามมาทางช่องของเราได้ ทางช่องของเราก็เป็นช่องที่ แบ่งปัน เป็นช่องที่ขาย นะครับสำหรับพระเศียรเอียง นะครับ ไลฟ์นี้นะครับก็เป็น ไลฟ์ที่ สำคัญอีกไลฟ์หนึ่ง ซึ่งทางช่องของเราได้นำเหรียญ พระเศียรเอียง ของในหลวงรัชกาลที่เก้ารุ่นเก่า และ เหรียญพระเศียรเอียง พระเศียรเอียงเกือบขวาง ตลอดจน พระเศียรขวางของรัชกาลที่สิบ ชนิดหนึ่งบาทนะครับ อันดับแรกนะครับเราจะให้ดู รุ่นเก่าพระเศียรเล็ก นะครับ ของในหลวงรัชกาลที่เก้า ดูเหรียญ พระเศียรเอียงนะครับเขาก็จะดูแบบนี้นะครับ นักสะสมทั่วไป นะครับเขาก็จะจับแบบนี้ แล้วก็หมุน เอียงแบบนี้นะครับ ทางช่องของเราเรียกว่าเอียงหงายเกือบขวาง นี่คือเหรียญรุ่นเก่านะครับ ส่วนเหรียญพระเศียรเอียงจะเป็นปีพศอะไร นะครับ ก็ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ มันไม่ได้สำคัญอยู่ที่พศ มันสำคัญอยู่ที่ ความแปลก นะครับ ความผิดปกติ หรือว่าเป็นการผลิตผิดพลาดหรืออย่างไร นะครับ เหรียญที่สองก็ เหมือนกันนะครับ พระเศียรเอียงเกือบขวาง เอียงหงายทั้งคู่สำหรับรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก นะครับ ต่อมานะครับก็ มาดู รุ่นใหม่ ของรัชกาลที่สิบบ้าง นะครับ รุ่นใหม่รัชกาลที่สิบนะครับก็ เป็นเหรียญที่พบเจอมากที่สุด สำหรับพระเศียรเอียง นะครับ ก็มาดูนะครับเหรียญแรก สวัสดีครับทั้งสี่ท่าน นะครับ ตอนนี้เราก็ รอให้ท่านผู้ชมเข้ามารับชมนะครับ เราก็ให้ดูไปเรื่อยๆ นะครับ เหรียญของในหลวงรัชกาลที่สิบ พระเศียรเอียง แบบนี้นะครับ เอียงคว่ำ นะครับ เอียงคว่ำแบบนี้ ทางช่องของเรานะครับเรียก ช่องอื่นๆเขาก็จะเรียกพระเศียรเอียงธรรมดา นะครับ เนี่ยก็เหมือนกัน นะครับ พระเศียรเอียงคว่ำ รัชกาลที่สิบ พระเศียรเอียงคว่ำส่วนมากนะครับ จะเจอในรัชกาลที่สิบ ส่วนพระเศียรเอียงหงาย จะพบเจอน้อย นะครับ นี่ก็คือเหรียญที่เราจะมาแบ่งปันเราจะมาขายในไลฟ์นี้นะครับ ก็มาให้ท่านผู้ชมได้ดู ดูก่อนนะครับ ดูข้อมูลก่อน ดูแล้วถ้าสนใจนะครับ อยากจะได้เหรียญใดเหรียญหนึ่ง หรือทั้งหมดก็แล้วแต่นะครับ แคปหน้าจอ ส่งมาสอบถาม ส่งมาสั่งจอง นะครับ เราก็จะเปรียบเทียบ แล้วก็จะจัดส่ง ในเมื่อตกลงราคาซื้อขายกันได้ เราก็จะจัดส่ง เหรียญที่ท่านแคปมาให้ถูกต้อง นะครับ เหรียญนี้เอียงเกือบขวาง นะครับ เอียงคว่ำเหมือนกัน เกือบขวาง นะครับ สี่เหรียญแล้วนะครับที่ดูไป นะครับ ที่ดูไปสี่เหรียญแล้วของรัชกาลที่สิบ สองเหรียญของรัชกาลที่เก้าเป็นรุ่นเก่า นะครับ ดูไปทั้งหมดก็หกเหรียญ นะครับ ทั้งหมดนี่แปดเหรียญก็จะมาแบ่งปันทั้งหมดนี่แหละนะครับ แล้วแต่ใครจะชอบเหรียญไหน หรือจะชอบทั้งหมดก็แล้วแต่ นะครับ เหรียญต่อมานะครับ นี่ก็เกือบขวางเหมือนกัน นะครับ เกือบขวางเหมือนกัน นะครับ ในส่วนของราคานะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ ราคาจะไม่เหมือนกัน เราให้ดูก็เพียงแต่ความเอียงนะครับ แต่การตกลงราคาซื้อขาย ก็อยู่ที่การชอบ อยู่ที่การแคป หน้าจอของแต่ละเหรียญมาคุยกันนะครับ เราก็จะ แบ่งปันในราคาที่ตกลงกันได้นะครับ เหรียญสุดท้าย เหรียญสุดท้ายนี้เจอล่าสุดนะครับ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ที่เจอนะครับห้าเหรียญ ของรัชกาลที่สิบนั้นเป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ส่วนของรัชกาลที่เก้า สองเหรียญข้างบน ก็เป็นเหรียญรุ่นเก่า นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ด แล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ ก็มาเหรียญนี้ เป็นเหรียญสุดท้ายของรัชกาลที่สิบ ปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับ ที่เจอล่าสุด เมื่อวาน นะครับ เราก็มาไลฟ์สด เพื่อที่จะแบ่งปันเหรียญพระเศียรเอียง ให้กับ เอฟ ซี ให้กับนักสะสมคนรุ่นใหม่ ให้กับคนชอบเหรียญ นะครับ เหรียญสุดท้าย เอียงหงายนะครับ แบบนี้เอียงหงายเอียงเกือบขวาง เหลือนิดเดียวนะครับ เกือบขวาง แบบนี้เรียกว่าเอียงหงาย นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดู จะมีเหรียญ เกือบขวางอยู่ สามเหรียญ แล้วก็ เหรียญพระเศียรเอียงหงาย สามเหรียญ พระเศียรเอียงหงายของรุ่นเก่า สองเหรียญ นะครับ ทั้งหมดก็ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละท่าน นะครับ ชอบเหรียญไหน ก็สอบถามเข้ามาเบอร์ไลน์นะครับ ส่วนการซื้อขายเราจะซื้อขายกันทางไลน์เท่านั้น และก็ห้ามโทร นะครับ ห้ามโทร ห้ามโทรเพราะอะไรนะครับ เพราะที่ ตอนกำลังเราไลฟ์สดอยู่ หรือว่ากำลังทำคลิปอยู่ นะครับ มันก็จะเสียเสียการ ทำกิจกรรมของทางช่องนะครับ ก็ แจ้งให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมได้รู้ นะครับ ไม่ให้โทรนะครับ ติดต่อกันทางไลน์นะครับ เราจะ ตอบทันที นะครับ เราจะอ่านทันทีแล้วก็ ตอบทันที ส่งข้อความทันที นะครับ ไม่ได้เก็บไม่ได้ดองนะครับ เราก็มีอย่างอื่นที่จะต้องไปทำเยอะแยะมากมาย นะครับ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องเหรียญ นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ เราก็นำมาไลฟ์สด แบ่งปันให้กับท่านผู้ชม นะครับ ตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อย นะครับ ส่วนเบอร์ไลน์นะครับ ที่จะสามารถติดต่อได้ง่าย ศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง สอง ห้า สอง หก หก สำหรับไลฟ์นี้ ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ กดไลค์ก็ขอขอบคุณ กดติดตามก็ขอขอบคุณ กดแชร์ก็ ขอขอบคุณทุกท่านเลย นะครับสำหรับท่านใดที่กดกระดิ่ง ท่านก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับเหรียญจากทางช่องของเรา นำ แนะนำหรือว่าแบ่งปัน สำหรับไลฟ์นี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันไลฟ์ต่อไป สวัสดีครับ